อันนี้จอกบาดนี่ อันนี้น้องพวดครับผม นี่แต่น้ำทั้งนั้นแหละครับอยู่นี่ สวัสดียามเช้าครับผม งานประจำ มาทุกมื้อพี่น้องเอ้ยงานประจำงานหลัก ย่างน้ำก้นควาย ตอนนี้กับ แปดโมงกว่าพี่น้อง แปดโมงกว่าใกล้สิเก้าโมงแล้วล่ะ กำลังปล่อยควายออกจากคอก ไปพุ่นละพี่น้องเรียกหมองเก้าพุ่นละ ครับไป ยามบ่วงน้ำ บ่วงใส่ไว้เมื่อวานนี่ละ เดี๋ยวไปเบิ้งมันจะมีถือปะ หมองใส่กะ หมองไม้กะเขาเป็นแต่เขาท่าอยู่พี่น้อง แต่มันสิ หมานหมดแค่นั้นละ ไล่ควายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จักย่ำได้สิหอด จังประหยัดนำกัน มันลงปลาเฟี้ยงนี่แหละ แต่มันบ่ทันได้ลงย่างน้ำทางอยู่ ไปเรื่อยได้ย่างน้ำทางไปเรื่อยๆ นายลงปลาเฟื่องนี่ย่างเรื่อยๆแบบนี้ก็ ได้ย่างไปน้ำแหละ หาควายหนูไปน้ำ แดดกำลัง กำลังห่อนพี่น้อง ก็พออุ่นๆนี่แหละว่าตอนนี้ ไปแล้วพี่น้องลงปลาเฟื่องแล้ว พอดีสิได้ย่างลัดไปยำบ่วง อ่ะพี่น้อง ยำหนูน้ำกันบาดนี่ โอ้ บ่วงไปใส่แล้วพี่น้อง โอ้ มาซูนอยู่ เต้นบ่ติด ขวดหูอยู่พี่น้อง ขวดคือเก่า นั่นมันขวดอยู่ครับ นี่ก็ขวดเปลวมัน บ่วงอยู่ไสละบัดนี้ ได้ไว้นี่แหละบ่วง ใส่หน้าพี่น้อง เห็นแต่กระดาษ โอ้เหยียบแล้ว บ่ติดหรอกพี่น้อง เบิ่งฟังนี่ก่อน ฟังนี่ก็บ่ติด ฟังนี่ก็บ่ติด เอามาไก่เลย ออกทั้งผีน้ำครับผม จะไปเบิ่งหมองไหม หมองนี้บ่ถึก อยู่ทั้งนี้อีกสามหลัง บ่ถึกหรอกพี่น้องยามหนูก็ได้ กงก็ได้แต่กงกับป่ามา ป่าใส่ก็บ่ถึก ก็สิใส่ทิ้งไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่ถือก็สิใส่ แบบบ่ต้องย้ายใส่แช่ไว้นี่แหละ จนกว่าว่าไฟสิไหม้คันแย่พุ่นล่ะ หนูก็สิทอดลงไปเพิ่น เลาะน้ำพุ่นแล้วหาหนูบ่ได้กินหาแนวกินทั้งไม้พี่น้องเอ้ย จักสิหาหยังละบาดนี้ทั้งไม้ ปลาขอนก็เบิดแล้วเขาเจ้ามาซาวเบิดแล้ว สองมือ สองมือสามมือเขาจะซาวจนเกลี้ยงแล้ว มันเหลือเขาเจ้าจังเอาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เหลือก็สิ บ่มีแนวกินแล้ว จำเจียวปลาแดกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังค่อยไปเรื่อยๆพี่น้อง พุ่นละคำแรงพุ่นละ ตัวที่มุมมือ ปล่อยควายลงกินทั้งน้ำครับ เมื่อกี้เอามัดไว้ ถึงไอ้ ป้าเฟี้ยง ห้อนซะแล้วพี่น้อง ย่างดีหลายก็มัดใส่ป้าเฟี้ยงไว้ ยืนโยกเจ้าหาบหาบก็เลยปล่อยลงมาทางน้ำ อาก็จะบ่แม่นมาคักเป็นหยังบ่มาทางน้ำก็ได้ โอ้ ตรงเพิ่นใส่ปลาซิวไว้ ไปฮอดไสบุ ปล่อยมาน้ำลงน้ำไปจักลงไปฮอดไสละบาดนี่ สว่างวันกันนะ โอ้นะพี่น้อง จักเพิ่นสิพากันไปไสเลย โอ้ย่างลงไปพุ่น ไปไสละบาดนี่ จักสิพากันย่างไปไสโอ้ย น้ำก็ยังตั้งหลาย ย่างน้ำบาดนี่ ปล่อยลงน้ำเลยสิได้ย่างน้ำ จานบ่ขึ้นมาสิได้ย่างน้ำเลยพี่น้อง ปล่อยมันลงไปซะก่อน แต่โคกเพียนก็บ่ขึ้นมาเด้ มันลงไปทางน้ำ โอ้ย จะลงมาไล่เอาอีหลีพี่น้องเลยบ่กลับเลย ไปนาเจ๊กเลย กะตีกลำมาซะตัวละบาทช่องตบ น่าล่วงมากเลยไหม พี่น้องสายบัว อันนี้จอกบาทนี่ อันนี้น้องพวดครับผม นี่แต่น้ำทั้งนั้นแหละครับอยู่นี่ แต่ผู้อื่นว่าลมมัน ไอ้ พัดจอกมาด้านนี้ หาอยู่หากินปีนี้ถ้าน้ำลดลง หาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย จอกเต็มทีบเลย ที่เหลือเป็นน้ำที่เหลียวเห็นอยู่ไกลๆนั่น ถ้าระดับน้ำลดลงจอกพวกนี้มันจะเข้าไปแทนที่ แต่มันจะเต็ม เต็มหมอกหลอกคืออยู่ทางบนละ เดี๋ยวย่างกับเพื่อนนะพี่น้อง ย่างมาตั้งไกล บัวก็ไหลอยู่ กินกับแก้วเท่านั้นครับ นี่นะ เอ้ย บัวก็มีอยู่ได้พี่น้องบัวอยู่ทั้งเทิง แต่มันหั้งล่วงมาซื่อๆนี่แหละ นี่มันก็บัว น้ำก็เลิกด้วยกัน น้ำเลิกบ่ได้ย่านดอกพี่น้องน้ำจะเลิกๆ ไอ้แนวย่านน่ะก็คือปีก น้ำเลิกบ่ใช่ปัญหา ปัญหาสำคัญมันคือปีงนี่แหละ ย่านหลาย ไข่โยนขั้นโคน น้ำมันลดล่ะ พอย่างได้ เออ ขึ้นไปน้ำควายกันพี่น้องเอ้ย ไปเอา น้ำกะทิให้กินอีกตัวละบาทสองบาทกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบ ห้านาฬิกาครับผม แดดยังร้อนๆอยู่เลย ไล่ควาย อวยขึ้นก่อน ลงน้ำแล้วก็มันไล่เขาคอกเลยล่ะ ยิ้มแล้วล่ะ ปล่อยแต่เศร้าอยู่ ไปไปไป บ่ไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย หนึ่งย่างทั้งทั้งหนึ่งมันย่างไปอีกข้างหนึ่ง แดดก็ฮ้อน หนห่วย เออ ไล่ซุปมันย่างสายดอกซุปมันย่างเร็ว ปล่อยมันไปรถ ซุปมันย่างสายย่างบ่ทัน ไล่ให้มันทันกัน ไล่ฝ่าไปลงน้ำ ฮ้อน คนก็ฮ้อน ไปไปไป ไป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  บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ยามนี้อาจจะร้อนแหน่จักหน่อย ค่ำๆสี่โมงห้าโมงก็ บรรยากาศเย็น ก็สิดีจักหน่อยนะวะ ตอนนี้ก็ทนเอาจักหน่อย ลงนอนน้ำแหละพี่น้อง สระ น้ำขี้ดินทราย น้ำก็ ใสอยู่หรอกนอนไปนอนมาก็ เริ่มจะเป็นน้ำขี้แล้ว น้ำมันก็บกลงเรื่อยๆ ก็จะได้อยู่ นี่อีกประมาณจัก ถึงปีใหม่แหละพี่น้อง สิได้เอามานอนสระนี่ถึงปีใหม่จากนั้นก็ บ่ได้เอามาแล้ว สิได้เอาลงไปทั้งทง ไปนอนสระอยู่ทั้งทงคนละแล้วก็ไล่เข้าบ้านอีกส่วนหนึ่ง ไล่เข้าคอกอีกส่วนหนึ่งบ่แม่นไล่เข้าบ้าน เพราะว่าตอนนี้ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดนาปังนะ บัดนี้ถ้าเขาเจ้าลงนาปังเบิดแล้วมันก็ ไล่มาได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันไกล หม้องไปเลี้ยง มันก็บ่ได้ สิไปเลี้ยงหม้องเก่าได้บาดนี้มันสิได้ไปเลี้ยงหม้องใหม่ ก็สิได้ไล่ควายไปเสร็จใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากพี่น้องติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ